เคยไหม ใส่ปุ๋ยเท่าเดิม ดูแลเท่าเดิม แต่ผลผลิตกลับไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่คุณทำผิด แต่พืชของคุณต้องการแร่ธาตุนาโนแมก
พืชที่ต้องต่อสู้ตลอดเวลา จะไม่เหลือพลังไว้สร้างผลผลิต
การเร่งทำให้โตเร็ว แต่ไม่ได้แปลว่าแข็งแรง ฟื้นระบบให้ดี ผลผลิตจะยืนระยะได้
พืชไม่ได้ต้องการสารมากขึ้น แต่ต้องการสารที่เข้าใจกลไกของมัน เมื่อพืชมีภูมิคุ้มกัน พืชก็มีต้นทุนพลังงานของมัน เมื่อไม่ต้องสู้โรคหรือสารเคมี พลังงานจะถูกใช้ไปสร้างผลผลิต นี่คือเหตุผลที่ผลผลิตเพิ่มอย่างมีคุณภาพ ผลผลิตที่ดีต้องเริ่มจากโครงสร้างพืชที่แข็งแรง เมื่อเซลล์สมบูรณ์ พืชจะจัดการน้ำและอาหารได้เอง นี่คือความแข็งแรงที่เคมีให้ไม่ได้ เกษตรที่ดีไม่ควรต้องลุ้นทุกฤดู เมื่อเราเข้าใจกลไกของพืช การเจริญเติบโตจะคาดการณ์ได้ ความเสถียรคือหัวใจของความยั่งยืน พืชไม่เคยโกหก มันสะท้อนสิ่งที่เราใส่ให้มันเสมอ เมื่อกระบวนการชีวภาพทำงานถูกต้อง ดินอาจไม่พูด แต่พืชจะแสดงทุกอย่างให้เราเห็น เมื่อระบบชีวภาพในดินสมดุล เกษตรกรไม่กลัวการเปลี่ยน แต่กลัวการเสี่ยงทั้งแปลงในครั้งเดียว ถ้าสิ่งที่คุณใส่ไม่ไปบังคับพืช การลดต้นทุนไม่ใช่การใส่น้อยลงแบบเสี่ยง แต่คือการใส่ให้พืชใช้ได้จริงทุกหยด เมื่อพืชทำงานได้เต็มระบบ ต้นทุนก็ลดลงอย่างมีเหตุผล เทคโนโลยีที่ดีต้องช่วยให้เกษตรกรควบคุมผลลัพธ์ได้จริง ผลผลิตที่ดีไม่ควรมาแลกกับความเสี่ยงระยะยาว เมื่อพืชสมดุล คุณภาพผลผลิตจะเสมอจะสมับคุณได้ ถ้าดินอ่อนแรง พืชก็แค่พอรอด แต่ถ้าดินแข็งแรง ผลผลิตจะเกินคาด มืออาชีพเลือกใช้แร่ธาตุนาโนแมกเพราะว่าควบคุมผลลัพธ์ได้ยั่งยืน ต้นทุนที่แพงที่สุดไม่ใช่ราคาปุ๋ย แต่คือดินที่ค่อยๆเสื่อม โดยเราไม่รู้ตัว
ผลผลิตที่ดีต้องดูทั้งปริมาณและคุณภาพ ไม่ใช่แค่เขียวชั่วคราว
ข้าวเมล็ดแน่น รวงใหญ่ ยางไหลดีไม่ตายนิ่ง ผลไม้ลูกดก ขั้วเหนียว ผักโตไว ปลอดสาร 100% ผลผลิตที่ดีควรใช้นาโนแมกนารวย ถ้าพืชแข็งแรงจากระบบชีวภาพ แปลงเดิมผลได้ซ้ำอย่างมั่นคง ซุปเปอร์ไคโตซานตรานารวย ไม่ใช่แค่ปุ๋ย แต่คือ Bio Stimulant ที่ปลุกศักยภาพพืชจากระดับเซลล์ถึง DNA ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ครับ พวกเราเชื่อมโยงกันแล้ว